ใช่ไหม
มีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับโตโน่เดอะสตาร์นะครับรับใช้ด้วยงานเพลงของพ่อสอนเพชรนะครับบทเพลงที่มีชื่อว่าแม่สาวออนไลน์
ไม่ค่อยมีงาน อ๋อขายข้าวเหนียวมะม่วง
หน้าตาละไม้คล้ายใครนะ โตโน่เดอะสตาร์ อยากเห็นซะเหลือเกิน
แม่ตุ่มขอมาจัดให้ครับเพลงนี้ สวัสดีครับ
กับงานเพลงที่มีชื่อว่าแม่สาวออนไลน์
เหมือนโตโน่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งไลน์หาเธอทุกวันโอ้แม่แจ่มจันทร์ตอบไลน์ พี่หน่อย รู้ไหมรู้ไหม ใจพี่รอคอยโอ้แม่สาวน้อย ช่างใจลายจัง ติดตามเฟซบุ๊กของเธอ กดไลค์จนเบลอเฝ้าคอมเมนต์นะ ไม่ห่าง รู้ไหมรู้ไหม ใจพี่อ้างว้าง นั้นวันนางขอเป็นแฟนจะได้ไหม โอ้ยใจจะขาดสเตตัสบอกชอบคนสูงวัย ใจจะบ้า ภาวนา เป็นที่ ได้ไหม หากว่าน้องตกลงปรงใจ ส่งสติกเกอร์ตอบมาในไลน์หรือว่ากดไลน์ให้พี่ก็พอ ดีใจ เอ้ยดีใจจังเริ่มมีความหวังเธอทักมา ละน้อง
ถ้าจะดูบนเวทีก็ให้ดูของ
พอพี่เปิดดูแล้วใจ
แม่ดาแชร์มาไว้ที่เฟซนะคะสอนเพชรสวนสุพรรณนะคะ
ชักท้อ
เข้าไปดูที่นั่นนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีรำวงบนเวทีเดี๋ยวแม่ดาขึ้นไปไลฟ์บนเวทีค่ะ
แม่ นวลละออเธอมาขายของ ออนไล
ตอนนี้ดูของสอนเพชรสวนสุพรรณไปก่อนนะคะ
น์ ทั้งเครื่องสำอางทั้งครีมทั้งยาท่านชายโอ้แม่สามไฟ พี่เสียใจ จังเลย ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจด้วยนะครับฝากผลงานเพลงนี้พี่น้องไปฟังได้ใน YouTube นะครับเป็นเพลงที่ พ่อสอนเพชรร้องเอาไว้นะครับแม่สาวออนไลน์
สวัสดีค่ะ แฟนคุณแขกมาขายเองค่ะสวัสดีค่ะ ใกล้หมดหรือยังลูก เหลือแค่นี้อ่ะเดี๋ยวก็หมด
ใจ
โอ้ช่วยอุดหนุนคุณแขกกันนะคะน้ำส้มหมดแล้วเหรอลูก
มีค่ะมีเต็มเลย
ไม่ได้กินมาหลายขวดมาก
เธอทักมา ละนอ
มีน้ำส้มมีเยอะเลยบอกแม่ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มาซื้ออีกค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะแฟนคุณแขกค่ะคนสวย
พอพี่เปิดดูแล้วใจชักท้อ แม่นวลละออเธอมาขายของออนไลน์ ทั้งเครื่องสำอางทั้งครีมพันยาท่านชายแม่สาวออนไลน์พี่เสียใจ จุง
จะไปดูบนเวทีก็ดูของคุณแขกนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะไลฟ์ตอนรำวงนะคะ แล้วก็ตอนลูกมาค่ะ ไปดูของคุณแขกแล้วช่วยกันแชร์เยอะๆนะคะ
ใครตบมือขอให้รวยถูกหวยกันทุกๆคนครับขอบพระคุณครับนี่คือผลงานเพลงของ
บางคนก็นั่งค่ะ เสื่อปูผืนละ 20 บาท
หัวหน้าสอนเพชรหรือว่าพ่อสอนเพชรของเรานะครับบันทึกเอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับเป็นเพลงที่
เก้าอี้ก็ตัวละ 20ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆค่ะ
ท่านร้องเป็นเพลงสุดท้ายนะครับแม่สาวออนไลน์ยังไงแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยครับช่วงนี้
สวัสดีค่ะ ทั้ง
อีกหนึ่งนักร้องนะครับที่โด่งดังมากตอนนี้นะครับเป็นศิลปินนักร้องในทีมงานสอนสุพรรณของเราขอเสียงปรบมือดังต้อนรับชำนาญ
218 คน ขอคนละ1 แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ น้องก้อยนั่งตรงนู้น
หลานสอนเพชร แต่ว่าเขาร้องคนถัดไป
พื้นก็มีค่ะ20
โอเค
บาทก็นั่งได้หลายคนค่ะ
ผู้จัดการแขกอยู่ไหนครับ โอ้ผู้จัดการแขกทุกคนน่าจะไม่ได้นอนนะครับบอกคีย์ผิดนะครับผม
เวที ก็คืออันนี้ค่ะ เวทีของพ่อสอนเพชร
ศิลปินนักร้องสาวคนนี้ครับร้องเพลงปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเป็น ลูกสาวแท้ๆของสอนเพชรสอนสุพรรณปรบมือต้อนรับหนุ่งหนิงสอนสุพรรณ
ไปดูน้องสาวคุณแขกร้องนะคะ ดูในเฟซที่แม่ดาแชร์ก็ได้หรือแชร์ของคุณแขกนะคะ
เชิญครับนักร้องครับ ไม่ขึ้นด้วย
อันนี้แม่ดาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศก่อนค่ะ
พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง ทุกห่วงคำนึงพ่อคือพระเอกในใจ ภาพพ่องดงามตั้งแต่ลูกจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน ที่รักลูกได้เหมือนพ่อ เหนื่อยไม่เคยท้อ ขอให้ครอบครัวอุ่น เป็นหลังคาบุญอุ่นใจปลอดภัยเพียงพอ รักมากทุกวันถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้น้อ
อันนี้เป็นด้านหลังนะคะด้านหลังเวที
บูชาพ่อทุกเส้นทาง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อ ฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวังปล่อยวางให้ลูกสาน ต่อ
ขอบคุณครับแม่
จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิ ถึงกี่รักตอบแทนไม่พอ เธอเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล ขอบคุณแม่แม่น้องนันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณจ้ะแม่จ๋า
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อ ฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้างสิ่งที่พ่อหวังปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พอสอพ่อ ก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เธอเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ ในใจ ของลูกตลอดกาล พระเอกรูปหล่อ ในใจ ของลูกตลอดกาล
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ
ขอบคุณค่ะ
จากลุงหนิงสอนสุพรรณขอบคุณคุณแม่ครับ
ขอบคุณแม่แม่น้องนันมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การต้อนรับสอนสุพรรณโชว์ ฝากวงสอนสุพรรณโชว์ไว้ด้วยนะคะ
อีกหน่อยก็จะปั้นเป็นนักร้องแล้วนะครับผมก็ต้องกลับมาเป็นพิธีกรให้เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ลงไปขายแคบหมูก่อนไป
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือกับน้องหนุ่งหนิงหน่อยครับผมพี่น้องครับ ทีแรกผู้จัดการแขกจะร้องเพลงแต่เนื่องจากว่านักดนตรีไม่มีโน้ตนะครับ เพราะว่าผู้จัดการนั้นจะร้องท่าทองซาวนะครับผม อ่ะอีกหนึ่งนักร้องครับก่อนที่เข้าสู่ศิลปินนะครับคนนี้ครับกำลังโด่งดังมากครับปรบมือต้อนรับชำนาญ ว่าเขามีชื่อจริงในวงการชื่ออะไรนะ นพพรสอนสุพรรณนะครับขอบคุณด้วยนะครับไม่ดังแล้วขออนุญาตประกาศนิดหนึ่งครับรถทะเบียน230นะครับสุพรรณขยับรถด้วยแล้วก็1กไก่นหนู8632นะครับขยับรถด้วยพร้อมด้วยกับทะเบียนนะครับ1กไก่งองูนะครับ6008นะครับขยับรถด้วยศิลปินท่านต่อไปนะครับเป็นพี่ชายของพวกเราในทีมงานสอนสุพรรณนะครับผมทุกๆปีก็แวะเวียนมาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยงานพ่อสอนเพชรนะครับช่วงเวลาต่อจากนี้รอยยิ้มอันแสนหวานประสานด้วยเสียงปรบมือให้การต้อนรับกับรุ่งสุริยาเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขึ้นตรงนี้เลย แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นหน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคนแฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรวยพุ่มพวงคิ้วบางข้างมนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนหากล้น หน้ามนแล้วพี่จะบ่นยาทา โอ้ย ถ้าใครไม่ตามก็งอเป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้า น้องเคย แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น หากหวังห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีจดยืนข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ โอ้โหอยู่ไกลมาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถ้าใครไม่ตามก็เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องเคย แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น หากหวังห้ามทวงเอา หากวันนี้ถ้าไม่มีจดยืนข้ามคืน คงจะมีแค่มี
ปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
มอเตอร์ไซค์ทำหล่นครับ สวัสดีนะครับแฟนเพลงของพ่อสอนเพชรทุกคนเลยและของศิลปินทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ร่วมรำลึกนึกถึงนะครับครูบาอาจารย์ปริยาศิลปินนะฮะ พ่อสอนเพชรสอนสุพรรณศิลปินที่ยังอยู่ในหัวใจคนลูกทุ่งตลอดกาลนะครับขอบคุณมากเอาต่อกันด้วยรักจริงให้ ดิงดังจ้า ขอบคุณมากครับ สนุกสนานกันต่อเนื่องนะครับวันนี้ รำวงสอนสุพรรณครับจัดมา รุ่งสุริยาจัดให้ เย้ ติงดังดังตังไงช่างเอ่ยพูดจริงๆนะไม่ลอก ก็เพราะรักบอกถึงบอกออกมาจากหัวใจ ถ้าเกิดมาเป็นหนุ่มโรดรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกกับความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า จริงดังดังตังจริงช่างเอ่ยที่รักจริงเงินยอ ที่ไม่ใช่มาโก มาโกก็ว่าต่างตา ถึงเธอ ก็รักเธอ ตลอดเวลา อยากจะชวนละเธอมา เธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงจริง จริงจริง จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแต่ไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ
เดี๋ยวไปดูของเพจสอนเพชรสอนสุพรรณต่อนะคะ
ดังดัง แค่ช่าง
เดี๋ยวเวลาเขามารำวงแล้วหรือว่าลูกออกมาร้องไม่ได้จะมาไล่ใหม่ค่ะ
ไม่รักจริงไม่กล้า